สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงผาหมอน อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เรามาจัดทำเวทีสนับสนุนการปฏิบัติงานระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ 2559 ค่ะ เวทีในวันนี้เป็นการอธิบายทำความเข้าใจในแผนงานโครงการต่างๆ การจัดเตรียมเอกสารประกอบตัวชี้วัดของแต่ละโครงการ รวมถึงวิธีการกรอกข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย GDP IDP ค่ะ
บางครั้งเขาก็ดูในเอกสารแล้ว บางครั้งมันก็บ่ค่อยเข้าใจแต่ละเพราะว่า <laughs> มันหลากหลายเรื่องหลากหลายอย่างที่มันจะต้องเข้ามาหาเรานะก็วันนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นแนวทางที่ดีเลยครับผมว่าอู้ตั้งแต่หัวหน้าอู้บอกว่าเดี๋ยวจะไปผมก็ดีใจขนาดว่าหัวหน้ามาวันนี้เนาะก็อู้กันถึงทีมงานว่าดีแล้ววันนี้เราจะบ่ต้องไปพะว้าพะวงกับเรื่องอื่น ทีนี้เราจะแบบเปิ้นฮ้องว่าชกแบบมีเป้าอะ
จากการจัดเวทีในครั้งนี้ทำให้หัวหน้าเขตและเจ้าหน้าที่เขต มีความเข้าใจในโครงการมากขึ้น รวมทั้งได้พื้นที่ในการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการจัดตั้งถิ่นฐานถาวรบนพื้นที่สูง หรือ Watershed ประจำปี 2559 ค่ะ และสามารถนำไปปฏิบัติงานในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ผลผลิต ผลลัพธ์ ตามตัวชี้วัดของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการต่อไปค่ะ วันนี้ดิฉัน นางสาวปุริดาไคโทง และทีมงานศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดเชียงใหม่ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ